สวัสดีนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับจะพามาชม รถบัสซาฟารีนะครับ C1 นะครับ ลายนี้นะครับเป็นคันเดียวในซาฟารีเลยนะครับ ที่เป็นลายยีราฟนะครับ คันนี้นะครับ เอาไว้พาลูกค้านะครับ วิ่งเข้าโซนนะครับ ดูสัตว์นะครับ แล้วก็รับส่งพนักงานนะครับ แล้วก็รับนักเรียนนะครับ มา เที่ยวสวนสัตว์นะครับ คันเดียวเลยนะครับ ที่เป็นลายยีราฟนะครับ สีสวยมากๆครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของคนขับนะครับ ทางนี้ครับเป็นโซนของ ผู้โดยสารนะครับ รถบัสคันนี้นะครับ จุได้ประมาณ 28 ที่นั่งนะครับ รถสวยครับสะอาดครับ คนขับใส่ใจครับ ดูแลดีครับ นะครับ คันต่อไปนะครับจะเป็น C อะไรนะครับโปรดติดตามชมนะครับ คันต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ